เอกชนต้องถือว่าเป็นหัวหอกสำคัญในการพัฒนา startup นะครับจะเห็นได้ว่ารัฐมีหน้าที่ส่งเสริมการทำแพลตฟอร์มทั่วไป แต่เมื่อวิสาหกิจเริ่มต้นพร้อมที่จะอยู่ใน stage ของการลงทุนแล้ว เอกชนคือกลุ่มของบริษัทไม่ว่าจะเป็น telecommunication ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร ล่าสุดก็จะมีกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับที่จะเข้ามาพัฒนาและก็ส่งเสริมการลงทุนในธุรกิจ startup อย่างเห็นได้ชัดจะเห็นได้ว่าในช่วงเริ่มต้นการวิวัฒนาการของระบบนิเวศ startup ของในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีเอกชนหลายๆเจ้านะครับที่เคยมีประสบการณ์ตรงจากซิลิคอนวัลเลย์แล้วก็กลับมาในประเทศไทยมาดึงเพื่อนๆจากที่อเมริกามาลงทุนในธุรกิจวิสาหกิจเริ่มต้นในเมืองไทย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเราขาดพี่ๆน้องๆในส่วนที่อยู่ในภาคเอกชนไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเห็นได้ว่าบริษัทตอนนี้เนี่ยเริ่มให้ความสำคัญนะครับในการพัฒนาระบบนิเวศของตัววิสาหกิจเริ่มต้น โดยเฉพาะเจาะจงไปในรายสาขาธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ธุรกิจเกี่ยวข้องกับประกันชีวิตนะครับ รวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารและก็เกษตรเป็นต้น ในอนาคตท่านจะเห็นได้ว่าจะมีบริษัทขนาดใหญ่ของไทยเนี่ยที่เข้ามาสู่โลกของการพัฒนาธุรกิจ startup นะครับ มาเป็นเหมือนกับพี่เลี้ยง มาเป็นเหมือนกับพี่ที่คอยดูแลน้องๆผู้ประกอบการรุ่นใหม่ให้เติบโตมาในธุรกิจสาขาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตอย่างยิ่งใหญ่ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ